เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่โควิด -19 เริ่มแพร่ระบาดมาตั้งแต่ปลายปี 2019 จนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ห่างหาย แม้จะมีช่วงพักรบส่างซากันไปบ้าง เพราะมีการคิดค้นและฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ แต่ทว่าเชื้อโควิด -19 ก็ยังไม่ย่อท้อ กลายพันธุ์และกลับมาคุกคาม สร้างความเดือดร้อนให้เราได้อีกจนหลายคนอาจตั้งคำถามขึ้นในใจ เมื่อไหร่โควิด -19 จะหมดไปจากเราสักที เมื่อในทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์อาจไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนได้เพียงพอ เราอาจต้องลองพึ่งศาสตร์อื่น เพื่อช่วยจรรโลงจิตใจ ลดความกังวล หรือช่วยให้เราไม่ประมาท หากสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเลวร้ายลงไปมากกว่านี้ อย่างข่าวคราวล่าสุดในช่วงนี้จะเห็นว่ารายการทีวีดังหลายรายการก็มีการหยิบเรื่องราวของศาสตร์ดูดวงเมืองโหรทำนายชะตาของประเทศรวมทั้งของโลกด้วยนะครับว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน อย่างเช่นข่าวของเอ พศินที่เปิดคำทำนายของอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์ที่อ้างว่าเป็นคำทำนายไว้เมื่อปลายปีที่แล้ว ซึ่งแม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อ และสุดท้ายก็จบท้ายด้วยการให้กำลังใจกันครับ เชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่าน แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันสามารถสร้างขวัญและกำลังใจได้ไม่น้อย วันนี้ Abdulthaitube จึงขอรวบรวมเอา 5 คำทำนายโควิด -19 เมื่อไหร่จะหมดไปในแง่มุมต่างๆมาฝากกัน และต้องขอย้ำไว้ตรงนี้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ 1. นอสตราดามุสเมืองไทย ชี้ปัญหาการเมือง โรคระบาด เศรษฐกิจ รุมเร้าประเทศไทย โสรัจจะนวลอยู่ เจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทย ทำนายดวงเมืองปี 2564 เอาไว้ ตั้งแต่ปลายปี 2563 ว่า เป็นปีวัวกระทิงที่ไฟร้อนแรง ที่จะต้องเผชิญกับปัญหาทางการเมือง โรคระบาด และเศรษฐกิจที่จะสร้างผลกระทบกับคนไทยในทุกหย่อมหญ้า ไปจนถึงปี 2565 ปัญหาจะรุนแรงกว่าปี 2540 เหตุการณ์ประเทศจะพลิกผันอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเกิดความว่างเปล่าสุดจะคาดเดา ต้องเตรียมรับมือให้ดี โควิด -19 จะต้องอยู่ไปอีกจนถึงปี 2565 พร้อมๆกับมีโรคอื่นเข้ามาแทรก แต่อย่าท้อ เราอาจจะมีข่าวดี ปลายปี 2564 การแพทย์ของเราจะเด่นในต่างแดน เราอาจค้นพบยาหรือวัคซีนจากสมุนไพรคู่บ้านคู่เมืองที่นำมาใช้และค้นคว้าประกอบกัน จนได้ยาที่สามารถรักษาโรคร้ายได้ แต่ควรต้องระมัดระวังเรื่องภัยธรรมชาติในช่วงปลายปีด้วยเช่นกัน 2. นอสตราดามุสทำนายปีนี้เกิดซอมบี้ทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ สำหรับนอสตราดามุสตัวจริงซึ่งเป็นนักปราชญ์ชาวฝรั่งเศสที่มีชีวิตอยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 16 ได้ทำนายอนาคตในอีกกว่า 1,000 ปีล่วงหน้าหลังเสียชีวิตโดยเขียนเป็นคำกรอนที่ต้องอาศัยการตีความซึ่งมีผู้ถอดรหัสคำทำนายในปี 2564 เอาไว้ว่าจะมีการสร้างอาวุธชีวภาพที่ทำจากเชื้อไวรัสและเป็นต้นเหตุให้มนุษย์มีสภาพคล้ายกับซอมบี้คือทำให้ผู้ที่ได้รับเชื้อเหมือนตายทั้งเป็นและสิ่งนี้จะทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ในอนาคต และปี 2564 ยังเป็นปีที่โลกจะต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติหลายอย่างทั้งแผ่นดินไหวดาวหางพุ่งชนโลกพายุสุริยะและการเริ่มต้นสู่ยุคน้ำแข็ง ก่อนหน้านี้ในคำทำนาย 2563 นอสตราดามุสได้พูดถึงโรคระบาดร้ายแรงที่จะโจมตีเมืองท่าริมฝั่งทะเลและเชื้อจะลุกลามไปทั่วโลกทำให้ผู้คนไม่สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้และจะเกิดปัญหาทางการเงินครั้งใหญ่เกิดความวุ่นวายในระบบเศรษฐกิจซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในปีที่ผ่านมา 3. โหรดังรัสเซียเชื่อสถานการณ์จะคลี่คลายปี 2565 Tatiana Borsch นักพยากรณ์ชื่อดังชาวรัสเซียที่มีผู้เชื่อถือมานานกว่า 30 ปีเคยทำนายเอาไว้ในช่วงปลายปี 2562 ว่าทั่วโลกจะต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในปี 2563 โดยมีสาเหตุมาจากสิ่งที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนซึ่งในเวลาต่อมาทุกคนได้ตระหนักว่ามันคือโควิด -19 นั่นเอง และสิ่งที่บอสพยากรณ์เอาไว้สำหรับปี 2564 นี้ก็คือในช่วงต้นปีจะเกิดการระบาดใหญ่ครั้งที่ 2 เกิดความโกลาหลการประท้วงทั่วโลกและสถานการณ์จะกลับมาทิ้งทวนเลวร้ายลงในช่วงธันวาคมต่อเนื่องถึงมกราคม 2565 ด้วยปัจจัยเก่าที่ก่อตัวขึ้นมาใหม่และมีปัจจัยใหม่แทรกซ้อนเข้ามาเพิ่มเติม ทั้งนี้ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายลงในช่วงครึ่งแรกของปี 2565 ซึ่งถือเป็นห้วงเวลาสำคัญที่ทั่วโลกจะกลับมาฟื้นฟูเยียวยาตัวเองได้อีกครั้งเปรียบได้กับเป็นการเกิดใหม่ของโลกใหม่หลังจากที่ต้องผ่านความเจ็บปวดครั้งใหญ่ ค่านิยมของมนุษย์จะเปลี่ยนจากการให้ความสำคัญกับอำนาจเงินมาเป็นเรื่องของจิตวิญญาณการพัฒนาจิตใจและศาสนามากยิ่งขึ้นเกิดการปฏิวัติทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมครั้งใหญ่ อย่างไรก็ตามโหรดังชาวรัสเซียยังเตือนด้วยว่าครึ่งหลังของปี 2565 ก็จะเกิดความตึงเครียดที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งระหว่างประเทศ 4. บทเรียนจากไข้หวัดสเปน เอกศิษฎ์ น้าวิไลเจริญ นักเศรษฐศาสตร์จาก Bnomics เขียนบทความเรื่องบทเรียนจากประวัติศาสตร์เมื่อปี 1918 ถึง 1920 บอกอะไรเราเกี่ยวกับการระบาดระลอกใหม่ของโควิด -19 สรุปข้อเท็จจริงที่เคยเกิดขึ้นในอดีตว่าในห้วงเวลากว่า 2 ปีที่วิกฤตไข้หวัดสเปนระบาดเมื่อ 100 ปีก่อน มีผู้ติดเชื้อทั่วโลกถึง 500 ล้านคน คิดเป็น 1 ใน 3 ของประชากรโลกในขณะนั้น และฆ่าชีวิตคนไปรวมกันกว่า 50 ล้านคน มากยิ่งกว่าจำนวนผู้เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่ 1 เสียอีก สาเหตุสำคัญคล้ายกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในปัจจุบันที่เชื้อกลายพันธุ์ดุขึ้น ติดง่ายขึ้น และมีการระบาดหนักไปทั่วโลกถึง 3 ระลอกด้วยกัน จากไข้หวัดที่จะส่งผลร้ายแรงเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัว มาสู่การระบาดกับคนในวัยหนุ่มสาว เกิดแผลพุพอง เลือดกำเดาไหล ปอดบวม และทำให้เสียชีวิตได้ภายใน 24 ชั่วโมง และในท้ายที่สุดการระบาดของไข้หวัดสเปนสิ้นสุดลงได้ เพราะไวรัสได้กลายพันธุ์อีกครั้ง กลายเป็นเชื้อที่ลดความรุนแรงลง และไม่มีฤทธิ์ร้ายแรงกับมนุษย์อีก จึงทำให้มนุษย์เราผ่านวิกฤตในครั้งนั้นมาได้ พร้อมกับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับระบบการแพทย์ สาธารณสุข และระบบเศรษฐกิจที่ต้องใช้เวลาเยียวยากันอีกหลายปี 5. หมอลักษณ์ฟันธงโควิด -19 ทำลายสุขภาพจิตคนไทย ลักษณ์ราชสีห์หรือหมอลักษณ์ฟันธงตรวจสอบดวงเมืองและดวงโลกพบว่าดาวมฤตยูจะโคจรทับโลกไปจนถึงปี 2565 ปรากฏการณ์เช่นนี้ 84 ปีถึงเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง หมายถึงความตาย โรคระบาด ภัยพิบัติ สิ่งสำคัญคือไวรัสมรณะไม่เพียงฆ่าชีวิตผู้คน แต่ยังทำลายสุขภาพจิตท่ามกลางภาวะไม่แน่นอน ไม่อาจคาดเดาจึงไม่แปลกหากคนไทยบางส่วนจะแสวงหาที่พึ่งทางใจมากขึ้น จำนวนคนที่ตายเพราะโควิด -19 อาจไม่เท่าการฆ่าตัวตาย ป่วยใจ ซึมเศร้า เป็นวิกฤตซ้อนวิกฤต เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดประชาชน Abdulthaitube ได้ย้อนไปดูคำทำนายของหมอดูชื่อดังในบ้านเราอีกหลายต่อหลายคน มีไม่น้อยที่มั่นใจว่าปัญหาโควิด -19 จะคลี่คลายไปตั้งแต่ปี 2563 แต่ทว่าปี 2564 เราก็ได้รับรู้ถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแล้วว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้น ดังนั้น Abdulthaitube จึงขอทำนายไว้ตรงนี้เลยว่าสติน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการมีสติในการป้องกันไม่เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงกับสถานการณ์ที่จะสร้างความยากลำบากให้กับชีวิต หรือแม้แต่การมีสติที่จะเลือกรับข้อมูลข่าวสารต่างๆที่ถาโถมเข้ามา สุดท้ายนี้ Abdulthaitube ขอให้เพื่อนๆทุกคนและครอบครัวอยู่รอดปลอดภัยผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันนะครับ